มีข่าวดีนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อที่อยู่ต่างประเทศนะคะตอนนี้แพทย์และมิชชันนารีชาวอเมริกันซึ่งล้มป่วยจากเชื้อไวรัสอีโบลาออกจากโรงพยาบาลได้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ดร.เคน บรัลลีวัย 33 ปี และนางแนนซี่ ไรโบ มิชชันนารีวัย 59 ปี ซึ่งติดเชื้อไวรัสอีโบลาได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลเอโมรีเมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจียของสหรัฐได้แล้วเมื่อวานนี้ ท่ามกลางความปลาบปลื้มยินดีของคณะแพทย์ผู้รักษาโดยดร.บรัลลีซึ่งจับมือภรรยาอยู่ตลอดเวลาได้กล่าวว่าวันนี้เป็นวันแห่งปาฏิหาริย์พร้อมกับขอบคุณคณะแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยเหลือ ชาวอเมริกันทั้งสองติดเชื้อไวรัสอีโบลาขณะทำงานเป็นอาสาสมัครให้กับมูลนิธิการกุศลเพื่อรักษาผู้ติดเชื้ออีโบลาในไลบีเรียโดยมีการทดลองให้ยาเซตแมปแม้ยาตัวนี้จะยังไม่ผ่านการรับรองในการรักษากับมนุษย์ก็ตามจากนั้นมีการส่งผู้ป่วยทั้งสองมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ท่ามกลางความเป็นห่วงของผู้คนทั่วโลกเนื่องจากไวรัสอีโบลายังเป็นโรคที่ไม่มียารักษาหรือวัคซีนป้องกันอย่างไรก็ตามคณะแพทย์ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าการหายจากโรคอีโบลาของผู้ป่วยทั้งสองเป็นผลจากยาหรือไม่หรือหายเองหลังจากร่างกายผู้ป่วยแข็งแรงขึ้นโดยดร.บรูซ ริปเนอร์หัวหน้าหน่วยโรคติดเชื้อของโรงพยาบาลระบุว่าหากอวัยวะในร่างกายของผู้ป่วยยังไม่ถูกทำลายจากโรคร่างกายก็จะฟื้นตัวได้เองทั้งนี้การอนุญาตให้ผู้ป่วยทั้งสองกลับบ้านได้กระทำตามหลักเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกและศูนย์ควบคุมป้องกันโรคของสหรัฐทุกประการ